เคยคิดไหมครับว่ามนุษย์อย่างเราๆเป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่เล็กจ่อย เหมือนที่เรามองฝุ่นในอากาศ มองมดบนพื้น หรือมองเม็ดฝนที่ตกลงจากฟ้า บางทีในจักรวาลอันกว้างใหญ่และไกลออกไป อาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่เหนือจินตนาการ ที่ทรงภูมิปัญญา น่าเกรงขามเกินความเข้าใจของเรา จนชวนให้คนที่อยากลิ้มลองความจริง ต้องสิ้นหวังอยู่ก็เป็นได้ เป็นความสยองที่อยู่นอกจิตสำนึกคน และนี่คือแนวคิดเริ่มต้นของโฮเวิร์ด ฟิลิป Lovecraft หรือ H P. Lovecraft นักเขียนชื่อดังเมื่อร้อยปีก่อน ที่เขามีผลงานโดดเด่นคือเรื่องสั้น The Call of Cthulhu และอีกมากมาย เขาสร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตลึกลับอย่าง Cthulhu และเป็นผู้ริเริ่มประเภทของวรรณกรรมแนว cosmic horror หรือ Lovecraftian horror ที่ความน่ากลัวมันไม่ใช่ความสยองขวัญ หลอนตุ้งแช่ หรือว่า jump scare แต่มันทำให้เรากลัวสิ่งมีชีวิตที่ทรงอำนาจ ที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรทำให้เรารู้สึกพ่ายแพ้ รู้สึกว่ามนุษย์เทียบกับมันไม่ได้เลย เราจะเห็นแนวคิดแบบนี้เนี่ยแทรกซึมอยู่ในสื่อทุกวงการครับ ไม่ว่าจะเป็นดนตรี งานศิลปะ การ์ตูน ถ้าเกิดพูดถึงการ์ตูนที่คุ้นเคยก็ต้องเป็น Berserk Parasyte Evangelion หรือแม้แต่เรื่องสยองขวัญหลายๆเรื่องของจุนจิอิโตะภาพยนตร์อย่าง Bird Box The Mist It อะไรประมาณนี้ เกริ่นมาซะยาวครับ แต่วงการเกมก็ไม่ได้ตกขบวนเหมือนกัน เพราะว่าเกมเนี่ยเล่นกับความเป็น cosmic horror ได้น่าสนุกสุดๆครับ มีเกมมากมายที่เอาแนวคิดนี้มาใช้ ดังนั้นวันนี้ผม MheeGamer เลยจะพาคุณไปพบกับ ห้า เกม Lovecraft หรือเกมแนว cosmic horror ว่ามีเกมอะไรน่าสนใจบ้าง และคุณเคยเล่นเกมเหล่านี้หรือเปล่า แต่ก่อนจะไปพูดถึงเกมสยองนอกจิตสำนึก วันนี้ผมมีเกมที่จิตสำนึกบอกว่าน่าสนใจมาแนะนำครับ ไม่หลอนแต่สนุกกับ อาร์ พี จี แนวกลยุทธ์สุดเก๋าคุณภาพเยี่ยม ผู้สนับสนุนของเรา Raid Shadow Legend เกมที่จะพาคุณโลดแล่นไปในโลก ทรี ดี อาร์ พี จี เกมเท่ๆ กราฟิกสวยๆ ให้เราเลือกตัวละคร ที่เกมนี้เรียกว่าแชมเปี้ยน และมีมากกว่า เจ็ดร้อย ตัวจาก สิบห้า เผ่า และแต่ละเผ่าก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็น Sacred Order เผ่าสุดเทพที่เน้นกายภาพ และมีเนื้อเรื่องสุดพระเอกก็คือปกป้องความยุติธรรม กำจัดความชั่วร้าย Barbarian เผ่านักรบที่มีกำลังสุดโหด High Elf ผู้ใช้เวทมนต์ ลองจัดทีมวางแผนให้เหมาะกับปาร์ตี้ และพาพวกเขาบุกตะลุย เพื่อปกป้องโลกใบนี้ โดยวิธีการที่หลากหลาย ลงด่านผ่านเนื้อเรื่อง พี วี อี หรือจะสู้แบบ พี วี พี Arena กิลพบปะกิจกรรมมากมาย ที่ตัวเกมอัปเดตใหม่ตลอดแบบไม่มีเหงา และตอนนี้เนี่ยครับ ตัวเกมเพิ่งจะเปิดตอนใหม่ ในซีรีส์ที่ชื่อว่า Raid Call of the Arbiter ที่มีการเพิ่มแชมเปี้ยนเท่ๆ มาให้คุณลองเล่นมากมายหลายตัว เพียงล็อกอินเข้าไปในตัวเกม เจ็ด วัน ก็รับไปเลย Artak ขุนพลออคสุดโหด โดยกิจกรรมมีตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเลยครับ ของฟรีและดีแบบนี้พลาดไม่ได้อยู่แล้ว ใครเล่นอยู่แล้วอย่าลืมกดเข้าไปลอง และถ้าเกิดคุณยังไม่เคยเล่น ไม่ต้องรอครับ โหลดเลยใส่ลิงก์ไว้ใน description และคอมเมนต์ด้านล่าง สแกน คิว อาร์ บนหน้าจอนี้ก็ได้ จะได้รับ Starter Pack เป็นโบนัสไปเลย ไม่ใช่แค่นั้น เกมยังมีรางวัลอื่นๆด้วย สามารถโหลดไปเล่นได้ทั้ง iOS Android และ พี ซี เอาละครับ ทีนี้กลับไปที่คอนเทนต์ของวิดีโอ กับเกมสยองนอกจิตสำนึกเกมแรกของเรา Darkest Dungeon ทู เกม roguelite อาร์ พี จี Turn Based ธีมแฟนตาซี ฉากมืดมืดทึมๆ เล่าเรื่องราวการต่อสู้ของผู้กล้ากับสัตว์ประหลาด โดยทั้งสองภาคเนี่ยจะมีธีมที่แตกต่างกันออกไปครับ ในภาคแรกเราจะได้รับบทเป็นผู้กล้า ทหารรับจ้างที่ถูกจ้างให้ไปลง dungeon แต่ในภาคสองเนี่ยจะเป็นเรื่องราวการเดินทาง เพื่อทำภารกิจหยุดยั้งวันสิ้นโลก และต่อสู้กับสัตว์ประหลาดไปตลอดทาง และในฉากต่อสู้เนี่ยก็จะเป็น turn-based ครับ โดยตัวละครของเราถ้าเกิดตายแล้วมันจะตายเลย ไม่มีการใช้พลังชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ แต่สิ่งที่ทำให้เกมนี้แตกต่างเนี่ย คือตัวละครแต่ละตัวจะมีนิสัยต่างกัน และเราต้อง manage ค่าความเครียดของตัวละครด้วยทำยังไงไม่ให้ตัวละครของเราเป็นบ้าไปขณะสู้หรือออกเดินทาง ซึ่งมันก็เครียดทั้งคนเล่นและตัวละครเลยทีเดียว คือเราต้องคำนวณทุกอย่างให้ดี ไม่งั้นมันก็จะส่งผลต่อการเดินทางของเรา ตัวละครเครียดมากไป หรือหวาดกลัวอะไรมากไป มันอาจจะทำอะไรแปลกๆ ก็เป็นเกมที่ท้าทายดีครับ และไม่แน่ว่า ความเครียดอาจจะทำให้คุณสูญเสียผู้กล้าที่ดีที่สุดไปเลยก็ได้ ลองไปเล่นกันดูนะ ของดี Conarium สุดยอดเกมแนว Lovecraft ที่ทางผู้พัฒนาแปะป้ายเองเลย ว่าได้รับแรงบันดาลใจจากนิยายของ Lovecraft เรื่องเทือกเขาแห่งความวิปลาสหรือ At the Mountain of Madness เรื่องนี้มีแปลไทยนะครับ หาอ่านได้ โดยเนื้อเรื่องตามหน้าหนังสือคือ การถ่ายทอดเรื่องราวจากปากของศาสตราจารย์ นักธรณีวิทยา วิลเลียมไดเออร์ ที่เป็นหัวหน้าคณะสำรวจ และรอดชีวิตกลับมา จากการสำรวจทวีปแอนตาร์กติกา เขาเล่าถึงความสยดสยองที่ได้พบขณะทำการสำรวจฟอสซิลอันหนึ่ง ที่เหนือจินตนาการ และยากจะเชื่อว่ามีอยู่จริง อันนี้เป็นเรื่องในหนังสือนะครับ ส่วนเกมเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของแฟรงก์กิลแมนที่ลืมตาขึ้นมาในห้องลึกลับ และเต็มไปด้วยเสียงประหลาดยังกับสถานีทดลอง ซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ในแอนตาร์กติกาอันหนาวเหน็บ ตัวแฟรงก์เองไม่มีความทรงจำใด ๆ เลยครับ นอกจากเรื่องที่เขาอาจจะเป็นเหยื่อของการทดลอง ดังนั้นเขาก็เลยหาทางเอาชีวิตรอด ออกจากสถานที่แห่งนี้ โดยไม่รู้เลยครับว่าการหลบหนีครั้งนี้ จะต้องเจอกับสิ่งมีชีวิตที่คาดไม่ถึง ที่นี่ไม่ได้มีเขาแค่เพียงคนเดียว เกมเป็นเกมมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับ ที่มีบรรยากาศทึมๆมึนๆ ชวนให้เราลงลึกไปกับความหวาดกลัวในจิตใจมากๆ เป็นอีกเกมที่ได้รับคำชมว่าถ่ายทอดความเป็น H P Lovecraft ออกมาได้ดี Sunless Sea เกม อาร์ พี จี ที่เน้นการออกสำรวจสำหรับคนชอบอ่าน เพราะเนื้อหาของเกมเนี่ย ตัวหนังสือเยอะมากๆครับแทบจะทุกที่ที่เราสำรวจเนี่ย มีอะไรให้อ่านเยอะแยะครับ โดย setting เนี่ยจะอยู่ในยุควิกตอเรียนครับ ในลอนดอนและมีความเป็นแฟนตาซี คือกลายเป็นว่าเมืองลอนดอนเนี่ยร่วงหล่นสู่ใต้พิภพตั้งอยู่บนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่และไร้แสงอาทิตย์ส่องเพราะงั้นบรรยากาศในเกมจะเป็นท้องน้ำที่มืดมิดตลอดทั้งเกมทุกๆที่มาพร้อมกับความสยองขวัญที่พร้อมเล่นกับจิตใจของเราใต้ผืนน้ำอันนี้ใครกลัวทะเลเกมนี้อาจจะต้องระวังหน่อยเรื่องราวของเกมคือตัวเอกของเราเป็นกัปตันที่ออกเดินทางพร้อมลูกเรือไปสำรวจพื้นที่ทะเลกว้างที่เรียกว่า The Sea ด้วยตัวเกมเนี่ย จะเน้นการสำรวจและการอ่านเนื้อหาครับแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นเราจึงต้อง manage ความกลัวของเราและลูกเรือรวมถึงดูแลอัปเกรดเรือให้เดินทางต่อไปได้ด้วยโดยเราจะมีฐานอยู่ที่ลอนดอนครับและถ้าเกิดเรายิ่งเดินเรือห่างลอนดอนไปเท่าไหร่ยิ่งใกล้สิ่งที่เรียกว่า The Sea เท่าไหร่แผนที่ภูมิประเทศก็จะสุ่มให้เราพบอะไรที่หลากหลายและแตกต่างกันไปเป็นเกมดีอีกเกมหนึ่งครับคะแนนรีวิวจากสำนักต่างๆรวมถึงคำวิจารณ์ของคนเล่นเนี่ยดีมากๆ Call of the Sea เกม Indie Adventure แก้ปริศนาอีกเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากนิยายของ Lovecraft แต่ทางผู้พัฒนาเขาบอกว่ามันไม่ใช่แนวสยองขวัญนะตัวเกมเนี่ยเป็นเกมมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่มี setting อยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เรื่องราวของหญิงสาวนามว่านอร่า
Hi ฉันชื่อดอร่า
อ๋อนั่นไม่ใช่นั่นดอร่านอร่าเนี่ยออกเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังเกาะลึกลับที่ดูเวิ้งว้างและไร้ผู้คนแต่เต็มไปด้วยอารยธรรมอันแปลกประหลาดเธอออกเดินทางเพื่อตามหาสามีที่หายตัวไประหว่างการออกเดินทางตามหายามารักษาอาการป่วยบางอย่างของเธอที่นี่นอกจากต้องตามหาคนมันก็ดูเหมือนเกาะนี้จะมีความเชื่อมโยงกับตัวตนของเธอด้วยและมันนำเธอไปสู่ความลึกลับที่ต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง gameplay นี้เนี่ยจะแบ่งเป็น chapter ครับเป็นการสำรวจแก้ puzzle เดินทางสำรวจทั้งในน้ำและบนบกโดยไม่มีใครเลยมีแค่นอราที่แบกการสำรวจอยู่เพียงผู้เดียวและตึงไปตลอดเกมและนอกจากการสำรวจเกมนี้เป็นอีกเกมที่เต็มไปด้วยหนังสือให้เราอ่านเพื่อเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆเนื้อเรื่องของเกมก็น่าติดตามครับที่สำคัญก็คือภาพสวยด้วยใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูครับ Lobotomy Corporation มาพูดถึงเกมแนวบริหารกันบ้างดีกว่าเกมนี้เนี่ยนอกจากจะมีกลิ่นไอของสัตว์ประหลาดและพลังงานลึกลับน่ากลัวหน่อยๆยังได้รับแรงบันดาลใจจาก เอส ซี พี องค์กรที่ควบคุมโดยรัฐบาลและมีขึ้นเพื่อต่อกรกับสิ่งเหนือธรรมชาติเป็นองค์กรลึกลับที่ถูกก่อตั้งโดยชาวเน็ต <laughs> เอาง่ายๆเป็นองค์กรสมมุติครับโดยตัวเกมเนี่ยคุณจะได้บริหารและสร้างโรงงานสัตว์ประหลาดลึกลับใต้พื้นพิภพเพื่อเก็บพลังงานของมันมาใช้โดยเราจะต้องสั่งพนักงานหรือลูกน้องของเราให้ไปทำหน้าที่ดูแลเหล่าสัตว์ประหลาดโดยพวกสัตว์ประหลาดก็จะมีความสามารถและนิสัยที่ต่างกันออกไปและต้องใช้การดูแลที่ต่างกันเพื่อเก็บเกี่ยวพลังงานและในเกมก็จะมีสัตว์ประหลาดชนิดใหม่ๆจะมีสถานการณ์ต่างๆคอยมาทดสอบเราอยู่ตลอดยิ่งโรงงานใหญ่สัตว์ประหลาดกับเหตุการณ์ก็จะยิ่งอันตรายและสยดสยองมากขึ้นใหญ่โตมโหฬารมากขึ้น skill เยอะมากขึ้นเราก็จะต้องอัปเกรดตัวละครลูกน้องของเรา ให้เก่งตามขึ้นไปด้วยเพื่อสู้กับมัน และป้องกันไม่ให้เหล่าสัตว์ประหลาดพวกนั้นหลุดออกมา ไม่งั้นก็เตรียมหาลูกน้องคนใหม่ได้เลย เตรียมเล่นใหม่ด้วย เป็นอีกเกมบริหารที่ยากและท้าทาย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆครับ แต่ทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละครับ โทนของเกมที่ดูจะหม่นหม่นมืดมืดๆ ต้องบอกว่าเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก H P Lovecraft เนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับ จริงๆยังมีเกมดังๆอีกเพียบเลย ที่ได้ทั้งแรงบันดาลใจจากทางตรงและทางอ้อม แล้วคุณล่ะครับ เคยเล่นเกมใน list นี้หรือเปล่า หรือเกมไหนที่ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องราวของ H P Lovecraft แล้วไม่ได้อยู่ใน list นี้ก็ลองเล่าให้ฟังกันได้ครับ ลองแนะนำให้เพื่อนๆหรือผมลองดู ส่วนใครที่สนใจงานเขียนของ H P Lovecraft เนี่ยมีสำนักพิมพ์แปลไทยอยู่หลายเรื่องครับ ส่วนตัวผมไม่เคยอ่านนะครับ แต่หลังจากทำคอนเทนต์และได้หาข้อมูล ก็รู้สึกสนใจอยู่ไม่น้อยครับ และคิดว่าคงจะไปหามาอ่าน เพราะฉะนั้นมีเล่มไหน หรือว่าเรื่องราวไหนที่ควรอ่านก่อนก็แนะนำได้ครับ แต่จะเห็นได้ว่าเกมที่สร้างอิงจากเรื่องราวของคุณ H P Lovecraft เนี่ยมันมีเอกลักษณ์และน่าติดตาม ให้ความรู้สึกน่ากลัวยิ่งใหญ่ เหมาะกับคนที่ชอบเรื่องราวลึกลับ สยองขวัญ ผสมแฟนตาซีที่อิงวิทยาศาสตร์ เป็นรสชาติที่กลมกล่อม แต่คุณรู้ไหมครับว่าทั้งแนวคิดและเรื่องราวของ Lovecraft สุดยิ่งใหญ่ ที่แพร่หลายและเป็นแรงบันดาลใจให้งานศิลปะแขนงต่างๆ เป็นแรงบันดาลใจได้ขนาดนี้ แต่ Lovecraft ไม่เคยรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของมันเลยครับ เหมือนเรื่องราวของนักศิลปะดังๆหลายคน ที่กว่าผู้คนจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของผลงาน หรือกว่าคนจะชอบเจ้าตัวก็จากโลกนี้ไปซะแล้วครับ Lovecraft ก็จากไปด้วยโรคมะเร็งเพียงวัย สี่สิบหก ปี ตอนนั้นเขาไม่ได้เป็นนักเขียนที่ดังถล่มทลายพลิกวงการอะไรด้วยซ้ำแถมยังมีชีวิตที่ค่อนข้างจะยากลำบาก แต่ตัวแปรสำคัญก็คือเหล่าเพื่อนนักเขียนด้วยกันครับ ที่เขามักจะเขียนจดหมายหากันมาตลอดชีวิตทำให้ Lovecraft ได้เผยแพร่แนวคิด พูดคุยเกี่ยวกับผลงานของตัวเอง และหลังจากที่เจ้าตัวจากไป เพื่อนของเขาออกัส เดเลอร์ก็ได้รวบรวมผลงานของ Lovecraft โดยตั้งใจจะตีพิมพ์ แต่เพราะไม่ใช่แนวตลาด เลยทำให้ไม่มีสำนักพิมพ์ไหนเลยสนใจ ออกัสก็เลยตั้งสำนักพิมพ์ขึ้นมาเอง แล้วก็พิมพ์มันซะเลย และเขานี่แหละครับ ที่คอยเชื่อมโยงจักรวาลและแนวคิด จากจดหมายที่ได้มาจากเพื่อนทำให้เรื่องราวของ Lovecraft และจักรวาลของเรื่องราวนี้มันยิ่งใหญ่ และชัดเจนมากขึ้น ไม่นานผลงานก็แพร่กระจายออกไป จนกระทั่งมันกลายเป็นแนวคิดที่โดดเด่นอยู่บนหน้าวงการศิลปะและสื่อบันเทิง เรื่องน่าเสียดายเรื่องเดียวของเรื่องนี้ก็คือเจ้าตัวไม่ได้รับรู้ครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณเห็นว่าใครกำลังสร้างสรรค์ผลงานอะไรก็ตาม ที่คุณชื่นชอบ อย่าลืมให้กำลังใจเขาด้วยนะครับ เพื่อให้มีการผลิตผลงานที่สร้างสรรค์ต่อๆไปได้นานๆ เอาแค่คำชมไม่กี่คำก็ต่อลมหายใจให้คนทำงานได้แล้วครับ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยผมMheeGamerต้องขอตัวไปก่อน แต่ถ้าชอบอย่าลืมฝากต่อลมหายใจของผม ด้วยการ subscribe คอมเมนต์คุยกัน หรือสนับสนุนด้วยระบบ Membership ก็ได้ครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ